จังหวัดนครราชสีมา โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา ขอเสนอ หนึ่งอำเภอหนึ่งร้าน เชิดชูอาหารถิ่น วันนี้เราเดินทางมาที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา พามาที่บ้านหนองสโหน ที่นี่เป็นสถานที่ตั้งของร้านอาหารเด็ด ราคาไม่แพง ที่ใครได้ชิมก็ต้องยกนิ้วให้ กับร้านนี้เลยค่ะ ร้านครัวสีเผือก เมนูที่ร้านก็จะเป็นอาหารไทยอีสาน มีให้เลือกหลากหลายเมนู ทั้งผัด ทอด ย่าง ต้มค่ะ มาดูเมนูที่อยากจะแนะนำในวันนี้เลยนะคะ ก็คือเมนูเนื้อผัดผักชีลาว เริ่มต้นจากการนำเนื้อวัวคัดพิเศษมาสับละเอียดเตรียมไว้ ตั้งกระทะนำพริกกระเทียมสับลงมาผัดน้ำมันจนหอม นำเนื้อสับลงมาผัดพอสุก ปรุงรส เติมน้ำซุปและใส่ผักชีลาวลงไป ก็จะได้เนื้อผัดผักชีลาวที่เนื้อนุ่มหอมอร่อย ใครได้มาทานรับรองจะติดใจค่ะ เมนูขึ้นชื่ออีกเมนูของร้านนี้ก็คือ ย่างรวม ความเด็ดคือความหอมจากการย่างด้วยเตาถ่าน คอเนื้อชอบแน่นอนค่ะ ต้มแซ่บที่นี่เขาก็รสชาติจัดจ้าน เปรี้ยวนำ เผ็ดตาม น้ำลายสอเลยค่ะ ร้านครัวสีเผือก ตั้งอยู่ที่บ้านหนองสโหน ตำบลด่านขุนทด อำเภอด่านขุนทด เปิดให้บริการ เก้าโมงครึ่งถึง หนึ่งทุ่มครึ่ง ปิดทุกวันอาทิตย์ค่ะ